สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการการประเมินวิทยาฐานะในระบบ ดี พี เอ ที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวมัณฑนา ศรีสุจันทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนชุมพลพลพิสัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย ปัจจุบันได้รับหน้าที่สอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ และ หก ค่ะ
จากการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นม สี่ เรื่องเซตนะคะ พบว่าเมื่อถึงเนื้อหาการแก้ปัญหาโดยใช้เซตนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะยังแก้โจทย์ปัญหายังไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ใช้ความรู้เรื่องอะไรเข้ามาช่วยแก้ปัญหา หรือว่าอาจจะมีนักเรียนบางส่วนนะคะ สามารถหาคำตอบของปัญหาได้ค่ะ แต่พอให้ออกมาแสดงวิธีทำนะคะ ก็ไม่สามารถแสดงวิธีทำได้อย่างเป็นระบบไม่เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ จึง เกิดสภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้เรื่องการแก้ปัญหาโดยใช้เซตก็คือนักเรียนนะคะ ยังไม่มีทักษะการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ และนักเรียนนะคะ ยังแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้อย่างไม่เป็นระบบนะคะ จึงเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะแก้ปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงได้นำปัญหานี้นะคะ เข้าสู่กระบวนการ พี แอล ซี ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เพื่อออกแบบการจัดการเรียนการสอนและคิดค้นนวัตกรรม ที่จะช่วยให้นักเรียนมีความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้อย่างเป็นระบบ จากการปรึกษาหารือในกลุ่ม พี แอล ซี พบว่าสาเหตุของปัญหาคือ หนึ่ง รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่ไม่ส่งเสริมทักษะการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ สอง ผู้สอนไม่มีสื่อที่ส่งเสริมทักษะการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ วิธีการแก้ปัญหานะคะ หนึ่ง เราควรสร้างสื่อการสอนที่ส่งเสริมทักษะการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ สอง ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการสอน หารูปแบบวิธีการที่น่าสนใจ กระตุ้นให้เกิดทักษะการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ จากการทำงานเป็นกลุ่ม โดยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ดิฉันจึงได้ศึกษาวิธีการสอน เทคนิคการสอน สื่อการสอน พร้อมทั้งค้นคว้างานวิจัยเพิ่มเติม แล้วนำมาปรึกษาหารือกับคุณครูในกลุ่ม พี แอล ซี พัฒนาปรับปรุงอยู่หลายครั้ง จนเกิดนวัตกรรมใหม่ นั่นก็คือการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ โดยใช้กระบวนการ KAPSA หรือกระบวนการ KAPSA การสร้างกระบวนการ KAPSA มีกรอบแนวคิดมาจาก หนึ่ง กระบวนการ หนึ่ง เทคนิคดังนี้ค่ะ หนึ่ง กระบวนการนั่นก็คือกระบวนการแก้ปัญหาของโพยา หนึ่ง เทคนิคก็คือเทคนิค เค ดับเบิลยู ดี แอล จากทั้งสองแนวคิดนี้ ดิฉันนำมาสร้างเป็นกระบวนการแก้ปัญหา KAPSA ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้น K No นักเรียนจะต้องตอบได้ว่านักเรียนรู้อะไรจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ขั้นที่สอง ขั้น A Aim ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะต้องกำหนดเป้าหมายที่โจทย์ต้องการทราบ ขั้นที่สาม P Plan ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะต้องทำการวางแผนในการแก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอน ขั้นที่สี่ S Solve ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะต้องลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่นักเรียนวางไว้ในขั้นตอนที่สาม และขั้นที่ห้า A Answer ในขั้นนี้นักเรียนเป็นขั้นที่นักเรียนต้องสรุปคำตอบ หรือสรุปผลของคำตอบของโจทย์ของปัญหา หลังจากนั้นนะคะดิฉันก็จะนำกระบวนการ KAPSA ทั้งห้าขั้นนี้นะคะนำมาสร้างเป็นแบบฝึกทักษะที่ช่วยฝึกให้นักเรียนมีความสามารถในการแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบค่ะ ทั้งนี้ดิฉันได้นำการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้น หรือที่เรียกว่า CO five Step ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนสร้างความรู้ด้วยตนเอง จากการทำกิจกรรมกลุ่มรวมพลัง รวมกับการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์โดยใช้กระบวนการ KAPSA โดยทุกคนจะต้องลงมือทำกิจกรรมและระดมความคิดช่วยกัน จึงเป็นที่มาของการริเริ่มพัฒนาจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน ร่วมกับการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์โดยใช้กระบวนการ KAPSA เรื่องการแก้ปัญหาโดยใช้เซต สองเซต ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งมีการจัดการเรียนรู้ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นตั้งคำถาม ในขั้นนี้นะคะนะ ดิฉันจะจัดนักเรียนนะคะ เข้ากลุ่มกลุ่มละหกคน ซึ่งแต่ละกลุ่มจะมีนักเรียนนะคะคละความสามารถกัน ในขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นการทบทวนความรู้เดิม เพื่อเป็นการให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตอบคำถามทุกคน ดิฉันก็จะมีป้ายสีนะคะ ให้นักเรียนยก เมื่อคำตอบขึ้นสีอะไรก็ให้นักเรียนยกป้ายสีนั้นขึ้นนะคะ ในช่วงท้ายของขั้นตอนที่หนึ่งนะคะดิฉันก็จะมีคำถามทิ้งไว้นะคะ เป็นคำถามที่นักเรียนน่ะจะต้องค้นหาคำตอบในขั้นต่อไปนะคะ ขั้นที่สอง ขั้นแสวงหาสารสนเทศนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนจะต้องทำใบกิจกรรมนะคะ เพื่อค้นหาความสัมพันธ์ของจำนวนสมาชิกของเซตสองเซต ซึ่งเป็นคำถามที่ฉันนะคะ ทิ้งท้ายไว้ในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ในแต่ละกลุ่มนะคะ จะต้องช่วยกันทำใบกิจกรรม หรือร่วมกันสนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกับเพื่อนในกลุ่ม ส่วนคุณครูนะคะ ก็จะสังเกตพฤติกรรมการเรียนพร้อมทั้งให้คำปรึกษากลุ่มที่มีปัญหานะคะ หรือกลุ่มที่มีข้อสงสัย พร้อมทั้งกระตุ้นนะคะ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันดูแลสมาชิกในกลุ่มที่ยังไม่เข้าใจ โดยช่วยอธิบายหรือแนะนำให้เพื่อนในกลุ่มเข้าใจนะคะ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ ก็เรียกครูนะคะ เพื่อให้ครูนะเข้ามาอธิบายเพิ่มเติมได้นะคะ ขั้นที่สาม ขั้นสร้างความรู้นะคะ เมื่อนักเรียนนะคะทำใบกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะสุ่มเลือกหนึ่งกลุ่มนะคะ ให้ออกมานำเสนอนะคะ ออกมานำเสนอสมการแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนสมาชิกของเซตสองเซตนะคะ ในรูปของกรณีทั่วไป พร้อมทั้งแสดงคำตอบนะคะ โดยครูเปิดโอกาสนะให้กลุ่มอื่นนะคะ ที่มีแนวคิดหรือคำตอบที่แตกต่างกันนะคะ ออกมานำเสนอเพิ่มเติมด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะ เปิดโอกาสให้นักเรียนนะคะ ถามตอบเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันทั้งชั้นด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะนำเสนอการแก้ปัญหาด้วยกระบวนการ KAPSA พร้อมทั้งให้นักเรียนนะคะ ศึกษาใบความรู้เรื่องการแก้ปัญหาโดยใช้เซตสองเซต และให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกทักษะเรื่องการแก้ปัญหาโดยใช้เซตสองเซตค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจสถานการณ์ปัญหาแล้วนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนแต่ละคนพยายามทำด้วยตนเองก่อนนะคะ พยายามกระตุ้นให้เรียนทำด้วยตนเองก่อน แล้วค่อยให้นักเรียนนะคะนำแนวคิดของตนเองมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนในกลุ่ม เริ่มต้นจากการแลกเปลี่ยนจากเพื่อนที่นั่งข้างๆนะคะ แล้วก็จากเพื่อนในสมาชิกในกลุ่มคนที่นั่งอยู่ในกลุ่มด้วยกันนะคะ โดยสมาชิกในกลุ่มเนี่ยจะต้องช่วยเหลือกัน ถ้ามีสมาชิกคนใดไม่เข้าใจเพื่อนในกลุ่มจะต้องให้ความช่วยเหลือนะคะ ช่วยอธิบายช่วยแนะนำนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ให้เรียกคุณครูนะคะ หรือปรึกษาคุณครูได้ ซึ่งในขณะที่นักเรียนกำลังทำกิจกรรมกลุ่มนั้น คุณครูนะคะก็ทำหน้าที่สังเกตพฤติกรรมการเรียนพร้อมทั้งให้คำปรึกษากลุ่มที่มีปัญหาหรือนักเรียนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ เมื่อขั้นที่สี่นะคะ ขั้นสื่อสารนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึก ทักษะเสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะทำการสุ่มอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ เพื่อออกมานำเสนอแนวคิดนะคะ ของการแสดงการแก้ปัญหาแบบ KAPSA นะคะ ซึ่งนักเรียนทั้งชั้นนะคะ ก็จะตรวจสอบความถูกต้องร่วมกัน ทั้งให้กลุ่มที่มีแนวคิดที่แตกต่างออกไปออกมานำเสนอเพิ่มเติมด้วย แล้วก็ครูก็จะเปิดโอกาสนะคะ ให้นักเรียนทั้งชั้นเนี่ยได้ถามตอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ครูและนักเรียนนะคะ ก็ร่วมกันสรุปนะคะ ว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ในคาบนี้ นักเรียนได้เรียนรู้อะไร แล้วก็คิดว่าประโยชน์ที่ได้จากการเรียนรู้ในคาบนี้นะคะ เอาไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะคะ โดยครูจะมอบหมายให้ให้นักเรียนนะคะ ทุกคนนะคะ เขียนสรุปนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ พร้อมกับทำแบบฝึกทักษะเพิ่มอีกหนึ่งข้อนะคะ แล้วก็ส่งในคาบหน้า หลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะแนะนำแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมที่เป็นเว็บไซต์โปรเจกต์สิบสี่ ของสสวท เรื่องเซต หรือการสืบค้นการแก้ปัญหาโดยใช้เซตใน YouTube นะคะ ขั้นที่ห้า ขั้นตอบแทนสังคมในขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ จะได้ถ่ายรูปภาพใบกิจกรรมและแบบฝึกทักษะที่ได้ทำในคาบนี้นะคะ แชร์ลงในโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter หรือ TikTok นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการเผยแพร่นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะแนะนำนะคะ ให้เรียนนะคะนำความรู้ที่ได้ ในวันนี้นะคะ ไปช่วยสอนเพื่อนๆในห้องที่ยังคงไม่เข้าใจ ผลการจัดการเรียนรู้ พบว่านักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ แล้วยังได้รับการพัฒนาทักษะในด้านอื่นๆด้วย เช่น ทักษะการสื่อสาร ทักษะการออกแบบและการวางแผน การคิดเชื่อมโยง และมีกระบวนการคิดเชิงระบบ นักเรียนได้สร้างองค์ความรู้เอง สามารถเชื่อมโยงความรู้หรือประสบการณ์เดิมกับการเรียนรู้ใหม่ ทักษะการจัดการเวลา ทักษะทางสังคม ทักษะการทำงานกลุ่ม โดยนักเรียนทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือทำกิจกรรมร่วมกันเป็นกลุ่ม มีการช่วยเหลือ ช่วยสอน หรือช่วยอธิบายกับเพื่อนในกลุ่ม ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ ด้านความรู้ทางคณิตศาสตร์ ด้านทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ด้านลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน ทั้งนี้นักเรียนยังสามารถนำไปใช้ในการเรียนวิชาอื่นๆ หรือนำไปปรับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการประเมินวิทยาฐานะในระบบ ดี พี เอ ทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณค่ะ